ขออนุญาตนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ครัวภรณ์ประภัส ถนนเส้น ยี่สิบสี่ บ้านศรีอุดมตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งส้มต่อนสุกได้ครับว่ามันดิบไหนอันนี้อันนี้ดิบหรือสุก
ไม่ดิบค่ะ
โอ้สุกผมสั่งสุกตัวมันคือเห็ดดิบมาก
ค่ะขออภัยค่ะค่ะ
เอาสุกนะครับเด้อทอดนะครับเป็นบอกกันทอด
ค่ะ
อ่าโอเคครับครับ
ขออภัยนะคะ
เออครับ ห้องลีลาวดีนะครับที่ ร้านอาหารภรณ์ประภัสนะครับเขาก็จะมีห้องแอร์ด้วยนะครับนี่วันนี้ผมมาทานห้องแอร์ข้างนอกนะครับก็เป็น ไม่ใช่แอร์นะครับ ท่านใดอยากจะนั่งข้างนอกนะก็มีนะครับนั่งชมบรรยากาศชิลๆข้างนอกนะครับ ตอนนี้ตำถั่วก็มาแล้วนะครับน่าทานทีเดียวครับตำถั่วแล้วก็จะมีอะไรครับบัวนะครับอันนี้ต้มปลาคังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมาชิมกันดูนะครับคุณผู้ชมว่า เป็นยังไงบ้างรสชาติ อ่ะมาสั่งสามอย่างนะครับมีส้มต่อนนะครับพี่น้องส้มต่อนตำถั่วแล้วก็ ต้มปลาคลังแล้วก็อะไรนะอ๋อไข่เจียวมีอีกนะครับมีอีกนี่ไข่เจียวมีอีกสี่อย่างอ่ะเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบทีละอย่างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรสชาติอ่ะเอาละครับพี่น้องครับผมกสิมาลองซี่เมืองส้มต่อนเด้อ ส้มต่อนนะครับคุณผู้ชมมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติส้มต่อน อันนี้ส้มต่อน อืม อืม อืมรสชาติดีครับส้มต่อน เดี๋ยว อืม อ่ะไหนลอง ส้มตำ อืม อันนี้ต้มปลาคังนะครับ ต้มปลาคังครับพี่น้องเดี๋ยว โอ้ รสชาติได้เลยครับต้มปลาคังครับ อ่ะ อืม ร้อน อืม ก็ ถือว่ารสชาติโอเคแล้วก็อร่อยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะขอตัวทานแบบอร่อยอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวจะทานให้อร่อยอร่อยนะครับไปแล้วครับ